สวัสดีครับผมในคลิปนี้ครับเป็นคลิปสรุปการสอนทำระบบเช็คชื่อออนไลน์นะครับโดยใช้เฟรมเวิร์กชื่อว่า codeigniter เวอร์ชัน 3.1.11 นะครับตัวระบบรองรับ PHP เวอร์ชัน 5.6 ไปจนถึง 7.4 นะครับและก็ย้ำครับห้ามใช้กับ PHP 8 นะครับใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับตัวเฟรมเวิร์ก Support PHP 5.6 ไปจนถึง 7.4 นะครับผมอยู่ในลิงก์นี้นะครับ ตัวระบบเช็คชื่อครับ เป็นระบบที่สอนฟรีนะครับบนช่อง devbanban นะครับตอนนี้มีแล้วทั้งหมด 51 คลิปนะครับนี่ครับ51 คลิป มีแล้ว 51 คลิปรวมกับคลิปสรุปคลิปนี้ก็จะเป็น 52 คลิป นะครับผมเป็นระบบที่สอนฟรีบน Channel devbanban นะครับนี่ครับรายชื่อคลิปสอนต่างๆนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ 5 ชั่วโมง นะครับรวมแล้วประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับคุณก็ค่อยๆไล่ทำตามทีละคลิปนะครับคุณก็จะได้ระบบ นะครับเช็คชื่อออนไลน์ระบบง่ายๆระบบหนึ่งแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดเพิ่มเติมได้นะครับย้ำอีกทีนึงนะครับระบบนี้นะครับสอนทำด้วย codeigniter เวอร์ชัน 3.1.11 รองรับการทำงานบน PHP เวอร์ชัน 5.6 ไปจนถึง 7.4 ห้ามใช้กับ PHP 8 นะครับ เจอบั๊กแน่นอนนะครับห้ามใช้กับ PHP 8 ใช้เฉพาะ ใช้กับ PHP เวอร์ชัน 5.6 ไปจนถึง 7.4 เท่านั้นห้ามเกินนี้นะครับห้ามเกินนี้โอเคครับมาดูครับว่า ตัวสรุปนะครับ ผมจะพา นะครับดูว่า แต่ละจุดทำงานยังไงนะครับผมอย่างเช่นนะครับผม หน้าแรกของ ระบบเลยนะครับก็คือ พอเราเข้ามาหน้าแรกของระบบก็จะโชว์ตรงนี้ครับระบบเช็คชื่อเข้าเรียนออนไลน์แล้วก็แสดงรายการวิชาที่สอน นะครับแล้วก็ดูว่าแต่ละวิชาครับมีนักศึกษาอยู่กี่คน นะครับผมซึ่ง ถ้าวิชาไหนที่เปิดให้ลงทะเบียนอยู่นะครับถ้าเราคลิกรายละเอียดหรือว่าลงทะเบียนนะครับทางด้านขวานี่ครับที่เป็นปุ่มสีเขียวนี่ครับ ถ้าเราคลิกปั๊บนะครับ ก็จะเจอรายละเอียดวิชาก่อน ใครเป็นคนสอนนะครับปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับถ้าวิชาไหนก็ตามที่ปิดลงทะเบียนแล้วนะครับผมก็จะไม่เห็นแบบฟอร์มแบบนี้ นะครับแต่ถ้าวิชาไหนที่เปิดให้ลงทะเบียนอยู่ก็จะให้กรอกรหัสนักศึกษาชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลของนักศึกษานะครับผมนี่คือส่วนของหน้าบ้าน นะครับนักศึกษานะครับรู้ว่าตัวเองเรียนวิชาไหนอยู่นะครับก็เข้ามาลงทะเบียนตามรายวิชา ที่ตัวเองนะครับได้ เรียนไปเพื่อให้อาจารย์เข้าไปเช็คชื่อได้นะครับก็คือนักศึกษาไม่มีระบบ login นะครับนักศึกษาเข้ามาลงทะเบียนได้เท่านั้น นะครับแล้วก็ดูอะไรไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้พาทำแบบง่ายๆก่อนนะครับทีนี้ครับพอเรา login เข้าไปในส่วนของอาจารย์นะครับพอ login เข้ามาในส่วนของอาจารย์ครับหน้าแรกก็เจอหน้านี้เลยก็คือหน้า dashboard นะครับหน้าแดชบอร์ดอันนี้ก็คือพาสอนทำทีละจุดเลยนะครับจนได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับอันนี้ก็คือสอนทำเหมือนกันนะครับสอนทำเหมือนกันนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับมีโชว์นะครับที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมทั้งหมด4บล็อกด้วยกันก็จะคือก็มีจำนวนนักศึกษาในระบบ12คนจำนวนวิชา7นะครับแล้วก็จำนวนการเช็คชื่อเช็คมาแล้ว375ครั้งอันนี้คือนับรวมทั้งหมดนะครับอนาคตคุณอาจจะไปทำแยกตามวันตามเดือนตามปีก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จำนวนของการลงทะเบียนก็คือ25ครั้งนะครับแล้วก็ด้านล่างครับกราฟแสดงนะครับเส้นกราฟเส้นแสดงการเช็คชื่อรายวันนะครับนี่ครับก็คือรวมทุกวิชานะอันนี้ไม่ได้แบ่งว่าแต่ละวิชาวันนี้เช็คชื่อกี่ครั้งนะนี่คือรวมทั้งหมดของระบบนะครับซึ่งอนาคตคุณก็สามารถเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับโชว์เป็นกราฟสวยๆแบบนี้ว่าแต่ละวันมีการเช็คชื่อไปแล้วกี่ครั้งนะครับผมนี่คือหน้าแดชบอร์ดต่อไปครับถ้าเราไปที่หน้าแก้ไขโปรไฟล์ขอพาดูในส่วนของโปรไฟล์ของอาจารย์ก่อนนะครับถ้าคลิกที่เมนูแก้ไขโปรไฟล์ก็จะสามารถแก้อะไรได้ก็จะมีชื่ออาจารย์ครับชื่อนามสกุลแล้วก็ username หรืออีเมลก็คือเป็น username ที่เข้าใช้งานระบบนะครับผมแล้วก็แก้ไขรหัสผ่านนะครับต่อมาครับคลิกที่หน้าหลักในหน้าหลักทำอะไรได้บ้างครับอันนี้คือสิทธิ์ของอาจารย์นะเราอินเข้ามาแล้วนะก็จะสามารถเพิ่มวิชาได้นะครับเพิ่มวิชามีอะไรบ้างครับก็จะมีชื่อวิชารายละเอียดวิชาแล้วก็วันที่ปิดลงทะเบียนนะครับซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับข้างหน้าตรงนี้นะครับถ้ายังเปิดลงทะเบียนอยู่ก็จะเจอแบบฟอร์มให้นักศึกษาลงทะเบียนของวิชานี้นะครับแต่ตอนนี้มันปิดไปแล้วนะครับต่อไปครับก็สามารถแก้ไขได้นะครับแล้วก็เช็คชื่อได้ดูประวัติได้เดี๋ยวพาเช็คชื่อก่อนแล้วกันวิชานี้ครับวิชาที่8คลิกเช็คชื่อนะครับมีนักศึกษา5คนนะคลิกเช็คชื่อนี่ครับของวันนี้เลยวันนี้มันคือวันที่17เดือนมีนาคมปี2023คลิกเข้าเรียน3คนแรก2คนหลังขาดเรียนคลิกบันทึกข้อมูลนี่ครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ครับคลิกกลับหน้าหลักอีกทีนึงไปดูประวัตินะครับของวิชานี้ครับคลิกดูประวัติเห็นไหมครับมันก็จะแสดงนะครับตารางสรุปการมาเรียนวิชาระบบปฏิบัติการนะครับซึ่งตารางตรงนี้ครับโอ้โหโค้ดค่อนข้างยากซับซ้อนมากนะครับใช้ array ซ้อน array กันเลยนะครับมีสอนนะแล้วก็ตารางเนี้ยมีโค้ดให้ด้วยนะครับอยู่คลิปท้ายๆนะครับผมอันนี้ทำให้นะเพราะว่ามันยากนะครับที่ออกจะสรุปออกมาให้ได้เหมือน Excel แบบนี้ครับว่าแต่ละวันนะครับว่าเขามาหรือขาดแล้วก็2คอลัมน์สุดท้ายครับก็จะมีสรุปให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับรวมมากี่ครั้งนะครับรวมขาดกี่ครั้งนะครับผมมีโค้ดนะครับน่าสนใจตัวนี้ให้ด้วยนะครับทำมาเรื่อยๆครับตั้งแต่คลิป EP 1ครับทำมาเรื่อยๆเราจะรู้เองว่าคลิป EP ไหนที่สอนเข้าไปดูโค้ดตัวนี้แล้วก็เข้าไป copy โค้ดตัวนี้มาใส่ตรงไหนก็สอนด้วยนะครับผมนะครับสรุปง่ายๆคือมีโค้ดให้แค่บางคลิปเท่านั้น นะครับผมมีโค้ดเริ่มต้นให้มีโค้ดเริ่มต้นให้ แล้วก็โค้ดรายงานส่วนนี้ครับ โค้ดรายงานส่วนนี้นะครับที่มันยากๆนะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็คือสอนทำปกตินะบล็อกนี้สอนทำปกติที่มีการ มาดูการเช็คชื่อนะครับ ตามวันเดือนปี อย่างเช่น วันล่าสุดที่ผมเช็คนะครับที่ผมเช็คชื่อก็คือวันที่ 17 เดือนมีนา ปี 2023 ก็คือวันนี้นะพอผมคลิกดูข้อมูล นะพอคลิกดูข้อมูลเห็นไหมก็จะขึ้นนะครับก็จะขึ้นว่า มีใครมาเรียนบ้าง ใครขาดเรียนบ้างนะครับ แล้วก็ข้างล่างครับมีสรุปจำนวนนักเรียนทั้งหมด 5 คนมาเรียน 3 คนขาดเรียน 2 คน นะครับผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์การมาเรียน 60% เปอร์เซ็นต์การขาดเรียน 40%นะครับอันนี้คือดูข้อมูลเฉพาะวันที่เช็คชื่อเท่านั้น นะวันที่เช็คชื่อเท่านั้นนะครับผมอ่ะนี่ก็คือระบบเช็คชื่อออนไลน์นะครับที่สอน ฟรีบน Channel devbanban นะครับบน Channel devbanban นะครับผมมีทั้งหมด 51 คลิปแล้วรวมกับคลิปสรุปนี้ก็คือ 52 คลิป นะครับมี 52 คลิปสอนฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดต่างๆนะครับผม ว่าระบบมีขอบเขตอะไรบ้างนะครับผมแต่ละคลิปมี อะไรบ้างแล้วก็คลิปไหนที่ต้องมีโค้ดให้ นะครับต้องเข้าไปดาวน์โหลดที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากจะเข้าไปเรียนย้ำนะเรียนฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์ เรียนฟรีครับคุณเข้าไปดูฟรีเลยครับบน channel ของผม นะเปิดให้ดูฟรีเลยนะครับใครว่างก็ค่อยๆทำดูครับคุณจะได้skill เพิ่มขึ้นมาในการพัฒนาระบบที่จะใช้ในองค์กรจริงๆ โดยใช้ framework codeigniter ซึ่ง framework นี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยด้วย นะครับผมมีการดัก filtering นะครับมี form validation ต่างๆนะครับ ที่มันโอเคมากดีกว่าเขียนเองอีกนะครับ ปลอดภัยกว่าการเขียนโดยที่ไม่ใช้ framework นะแต่มันก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง แต่ก็เนาะอยากเป็นโปรแกรมเมอร์มันก็ต้องมีอะไรให้เรื่องปวดหัวอยู่แล้ว มีเรื่องปวดหัวอยู่ทุกวันอยู่แล้วแก้บั๊กแก้ error ทุกวันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะใครว่างก็เข้ามาเรียน นะครับเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปสอนทำระบบต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ